สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามช่อง แฮปปี้ ฟาร์ม ค่ะ วันนี้ลวงจะพาทุกคนมาดูต้นพริกของเรานะคะ ต้นนี้ถ้าทุกคนได้สังเกตเห็นนะคะ ตอน อี พี สิบ นะคะ ทุกคน เขาจะยอดหยิกมากเลยค่ะ ให้ทุกคนไปดู อี พี สิบ นะคะ อี พี สิบ ของลวงค่ะ แต่ดูค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะทุกคน ยอดเขาไม่หยิกแล้วนะคะ ทุกคน ลวงแก้ปัญหามันมีหลายสาเหตุนะคะ พริกที่เกิดจากยอดหยิกอย่างเงี้ย เพลี้ยลงอย่างเงี้ย เกิดจากรากดูดซึมสารอาหารไม่ได้ดี จะส่งผลทางยอดจะหยิกอะค่ะ แล้วก็ขาดพวกแคลเซียม พวกโปรตีน พวกพริกของเราขาดสารอาหารพวกนี้นะคะ ให้เราสังเกตง่ายๆนะคะ ว่า ใบใบไม้เนี่ยก็เปรียบเหมือนผมนะคะ ถ้าเทียบกับคนนะคะ อย่างคนเราเนี่ยค่ะ ถ้าขาดโปรตีนหรือขาดแคลเซียม ผมเราจะหลุดร่วงหยิกงออย่างเงี้ยค่ะ ชี้ฟูอย่างเงี้ยคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน อันเนี้ย ต้นไม้ก็เหมือนกันนะคะ ทำไมถึงยอดหยิกยอดฟู เอ่อ ยอดหยิกอย่างเงี้ย หรือเกิดจากพวกดินเป็นกรดเป็นด่างได้ค่ะ หรือคือดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยจะส่งผลทำให้รากของต้นไม้เราดูดซึมอาหารไปใช้งานไม่ได้ค่ะ มีปัญหาเรื่องรากทันทีค่ะ ให้เราแก้ไขได้ได้หลายอย่างนะคะ อ่า หรือเพลี้ยอย่างเงี้ย เพลี้ยลงจะแก้ยังไง แต่ของรวงรอบแรกเพลี้ยลงนะคะ รวงแก้ไปแล้ว ทั้งเพลี้ยทั้งอะไร รวงก็บำรุงทั้ง ทั้งฉีดพ่นแล้ว ก็บำรุงทางใบด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยว เราไปดูกันค่ะว่ารวงใช้กี่สูตรและแก้ไขยังไงถึง ดูดีขึ้นนะคะทุกคน ดูง่ายๆเลยนะคะ เมื่อก่อนหยิกมากค่ะ ถ้าดู อี พี สิบ จะสังเกตได้ค่ะ ตรงนี้คือว่าดีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราใช้อะไรบ้างค่ะ ค่ะทุกคนรวงจะใช้กระเทียมค่ะ สูตรนี้สำหรับไม่มีเพลี้ยนะคะ ทุกคนยอดหยิกเฉยๆอะค่ะ รวงจะใช้กระเทียม ทุบทุบหรือตำก็ได้นะคะ แช่น้ำค้างคืนไว้หนึ่งคืนค่ะ เนี่ยประมาณแก้วหนึ่งเนี่ยค่ะ หรือเติมน้ำอีกหน่อยครึ่งแก้วอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ ฉีดช่วงเย็นนะคะทุกคน ถ้าไม่มีเพลี้ยใช้สูตรนี้นะคะ แต่ถ้ามีเพลี้ย ลวงใช้สูตรนี้นะคะทุกคน ลวงจะใช้ซันไลต์ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน แล้วลวงจะใช้น้ำปูนใสเนี่ยค่ะ ปูนขาวก็ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งถึงสองช้อนก็ได้ค่ะ ลวงใช้แค่นี้ค่ะ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของลวงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ลวงจะผสม ลงไปแล้วน้ำประมาณ ต่อน้ำประมาณเนี่ยค่ะ ขวดนึงอ่ะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย แล้วก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ช่วงเย็นนะคะ จะดี ช่วงเช้าอากาศมันจะร้อน มันจะทำให้ใบของต้นไม้ของเราลวกได้หรือ เพราะอากาศมันไม่เหมือนเดิมค่ะ มันร้อนเมื่อก่อนบางครั้งรวงก็ช่วงเช้าอยู่ค่ะ แต่ก็ ช่วงเย็นค่ะ ช่วงเช้ามาเราก็ฉีดล้างใบนิดนึงก็ได้ แต่บางครั้งรวงก็ไม่ได้ฉีดนะคะ ล้างใบก็ปล่อยเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองดูนะคะทุกคน รวงจะใช้แค่นี้ค่ะในสวน เวลาพริกเกิดยอดหยิกเงี้ย รวง รวงจะไม่ตกใจไม่กลัวอะไรค่ะ เพราะรวงจะแก้ปัญหาแค่ตรงนี้มันก็แก้ได้ตลอดทุกครั้งอะค่ะ แต่ แต่บางครั้งนะคะ อ่า ยอดหยิกมากๆอย่างนี้ก็คือยืดออกเลยนะคะ ถ้าเป็นยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยเกิดใหม่ๆ เดี๋ยวลวงพาไปดูค่ะ ยอดอ่อนๆเป็นประมาณไหนที่ยืดออกมา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นอ่อนนะคะ ยอดอ่อนมันจะ อ่า ตอนนี้จะชัดเจนกว่าค่ะ นะคะ ยืดออกมาแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขา หยิกนะคะ ตอนแรกรวงใช้กระเทียมพ่นนะคะ เนี่ยค่ะ อีกอันนึง อันนี้คือยอดอ่อนรวงตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะ ทุกคนดู ดูกิ่งที่รวงตัดแต่งนะคะ เห็นไหมคะ อ่า อ่า มันไม่ค่อยเห็นอะเนี่ยค่ะ รวงตัดแล้วก็แตกยอดนะคะ พริก เขาจะแตกยอดใหม่อย่างเงี้ย แต่เราเหลือไว้อยู่กันนะคะ นะคะ ลองบำรุงทั้งทางใบและทางดินนะคะ ทุกคน การ ให้ต้นไม้อะค่ะ อย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของรวงนะคะ รวงจะใส่กะปิด้วยอะค่ะ เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องยอดหยิกด้วยอะค่ะ ทุกคน เนี่ย รวงผสมกะปิด้วย หรือว่าไม่ผสมก็ได้นะคะ ทุกคน คนไหนที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ไม่ได้ผสมกะปิก็ใช้ได้นะคะ เราให้ทั้งทางใบและทางดินนะคะ ทางใบนี่คือ อ่า มันเป็นการให้อาหารทางใบอะค่ะ ต้นไม้ก็ดูดไปใช้งานได้อย่างเงี้ย ไปเหมือนกันนะคะ วิธีทำให้แตกยอดได้หลาย มันมีได้หลายอย่างนะคะ โน้มกิ่ง โน้ม โน้มแต่ยอดก็แตกนะคะ ทุกคน อ่า ต้นที่รวงโน้มยอดก็มีนะคะ เดี๋ยวลองพาไปดูต้นที่รวงโน้มแต่ยอดแล้วแตกใหม่แล้ว แต่เก็บให้ให้ลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูต้นนี้ก็มีนะคะ แตกค่ะ แตกยอดเห็นไหมคะ คนละต้นนะคะ กับต้นนั้นนะคะ เนี่ยโน้มปลายลงอะค่ะ มามันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนว่าโน้มปลายประมาณ เนี่ยค่ะ อ่า โน้มปลายนะคะ แตก แตกจน จนออกมาใหม่หมดแล้วค่ะ จนให้ลูกหมดแล้วค่ะนะ แตกให้ลูกอ่ะ โน้มปลาย เราโน้มลงเขาจะแตกนะคะ ทุกคน เนี่ย โน้มปลายลง โน้มก็ลง เนี่ย ต้นนี้ก็โน้มปลาย ปลายถูกโน้มลง แตกยอดใหม่ค่ะทุกคน ต้นพริกรวงส่วนใหญ่รวงจะ ปลูกแล้วเอียงลงเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ รวงจะเอียงปลายลง อ่าเขาจะออกตรงนี้ค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าน้าเขาทำเก้าอี้ทำโต๊ะใหม่ค่ะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ ดูนะคะพริก อ่าลวงเก็บไปแล้วนะคะพริกแดงก็เลยไม่ได้ให้ดูค่ะลวงกะว่าจะไม่ได้ถ่ายวันนี้ค่ะกะให้แดงอีกรอบนึงก็พอดีว่างก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูนะคะทุกคน อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลวงด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะเจอกันใหม่ค่ะทุกคนคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ